ดาราฮอลลีวูดยังถาม เบลล่า ราณี ได้ชุดนี้มาจากไหน ปังมากมาย ผลงานดีไซเนอร์ไทยล้วน สาวเบลล่า ราณีเผยคลิปถ่ายรูปคู่กับ ลูซี่ เฮล นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดัง ด้านลูซี่ได้ถามว่าเอาชุดนี้มาจากไหน ซึ่งนี่ก็คือผลงานของห้องเสื้อ Poem กับเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดา แม้จะจบไปแล้วกับการที่สาวเบลล่า ราณี สาวไทยที่ได้รับเชิญให้ไปร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง Red Sea International Film Festival สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองเจดดาห์ ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยที่สาวเบลล่าได้ปรากฏตัวในชุดของห้องเสื้อ Poem ที่ออกแบบชุดนี้มาเพื่อสาวเบลล่าโดยเฉพาะ ล่าสุดเบลล่าก็ได้เผยรูปและคลิปเพิ่มเติมจากในงานลงในอินสตาแกรม โดยที่เบลล่าได้มีโอกาสเจอกับลูซี่ เฮล นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดัง ซึ่งตอนที่ถ่ายรูปด้วยกัน เบลล่าเผยว่าลูซี่ได้หันมาถามเบลล่าว่า ฉันชอบชุดนี้ของเธอมาก ใครตัดให้เธอเหรอ และสาวเบลล่าก็ตอบไปว่า ไทยดีไซเนอร์ ส่วนลูซี่ก็บอกว่า so beautiful เป็นที่น่าปลื้มใจกับผลงานดีไซเนอร์ไทยจริงๆค่ะ